สิพามาเก็บบักหุ่ง เก็บบักหุ่งไปตำ <laughs> มื้อนี้สิพาตำบักหุ่งได้มื้อนี้ นี่ <laughs> ได้แล้วบักหุ่ง บักหุ่งอยู่ต้นนี้ ไปตำกันเลยครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งแซ่บๆ กับพ่อใหญ่ตั้ม โจ๊ะจ๊ะ โจ๊ะจ๊ะ ใส่พริก ใส่ข้าวปุ้น ขนมจีน เอ้ย ตำบักหุ่ง <laughs> มันสิมั่วๆ แหน่จักหน่อย มันอัน โอ้ย ฮ้อน ตั้งกล้องบ่ได้ มาครับมา ใส่บักผงชูรสนี่ ใส่ไปโลด ใส่บักผงชูรส ใส่อีกะปู อีกะปู กะปู ใส่ไปเลย แค่โลด ใส่ไป อีกะปู ก็ใส่บักนาว บักนาวหน่วยหนึ่ง ใส่ไปเลยหน่วยหนึ่ง บีบมันแหน่ มันจั่งสิส้ม โอ้ บักนาวน้ำลาย ใส่ชูรสแล้ว ใส่บักนาวแล้ว ใส่หยังอีกบัดนี้ น้ำปลา <laughs> น้ำปลาหยอดเลยนี่ เอานี่ นี่ น้ำปลาแล้วก็ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดก ฟวบเข้าไปให้ อีกซ้อนหนึ่ง เออ เรียบร้อย ตำบัดนี้ โอ้ เป็นตากินแฮง โอ้ พี่น้อง เทมาเทแล้ว เทเลยนี่ เอากากหมูไปเลย กากหมู นี่กินแบบตำบักส้ม เอา นี่แหละ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ฮ้อน มาครับ วันนี้พามากินส้มตำ ตำส้มบักหุ่ง กินกับอัน อิหยัง แคบหมู ผักกาดหิน บักถั่ว หอมบัว ต้นบักหุ่ง เก็บจากต้นนี้เลย มาครับ ครับ แซ่บๆ นำพ่อใหญ่ตั้ม ใส่อีปูนำ กินซุมื้อก็ได้ครับ ตำบักหุ่งนี่แซ่บ <coughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินบ่เบื่อก็คือตำบักหุ่งนี่ล่ะ ถิ่มได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในป่า <laughs> บ่เป็นหยัง บ่ได้อยู่ในบ้าน อันนี้ผักกาดหิน กินกับส้มตำแซ่บ กินแล้วมันสิออกจมูกกลิ่นคือวาซาบิครับ เขาก็เลยเอิ้นผักกาดหิน ผักหอมเปรย์ เหงื่อแตกซดละ อู้ เผ็ดอะบัดนี้ กินกับปูนามันสิหอม มันสิมันๆ ได้ยินเสียงไก่แล้ว มื้ออื่นสิต้มไก่กัน <laughs> อู้ เอาครับเนี่ย ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับ ซัด พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ